สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมนกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์ ออกหมายครับวันนี้โอ้เบิ้งบน เสี้ยนเยมันสวัสดีพี่น้องนะโอ้ยเสี้ยนใหม่มันนะหนายังจ่อยอยู่ <laughs> เออ มากับเจ้าหลอดครับ เจ้าเสียงใหญ่เนี่ยอาจารย์เนี่ย มาหมองนกอาจารย์ไพบูลย์มันเอาไปเปิดแบงค์ให้พี่น้องนะ อ่า อาจารย์ไพบูลย์เนี่ยเพิ่นพามานี่พระเอกช่องได้เนี่ย
ครับสวัสดีครับ
<laughs> จำหน้าจำตาได้อยู่แหละ
มัน
เพิ่นพามาหมองนี่อาจารย์เพิ่น
แต่ว่ามันมันหกโพด
มันเป็นปลาทึบเลยแหละ พุ่นขานพุ่น คารมจัดมันว่าปลาเนี่ย
โอ้คัก
นาน
เราซ่อมรถเดี๋ยวเขาไปข้างในอีกเด้อมึงนึงมึงไปที่ไปเบิ่งนี่
ครับ เนี่ยนกดินใส่นี่แถว
นกหลายโพด
นกดินใส่แถวนี้ก็ได้ดอกนี่
มันปักมาลงดอกท่าน
<laughs> โอ้โหปลาทึบเลยอาจารย์ครับโอ้ย
นี่แหละใส่นั่นใส่นี่ตัวใส่ดินจะไปใส่หน้าสวนนี่บ่ค่อยถือ
อะ ครับ มาลุ้นนะกันเบิ่งอาจารย์สิเป็นจังไดเหมือนเนี่ย
เอาให้มันมัน
ครับครับผม
มาส่งครับมาส่งสวัสดีคร
เพิ่นมาส่งมาเพิ่นมาส่งมาบอกทางซื่อๆครับผม
ับ แล้วเดี๋ยวมาต่อน้ำจะฟังอยู่เลยนี่นกในป่านี่จะบักคารมนี่โอ้ย
อ่า คักคักคักเลยเนาะ
ไม่รู้เสียง
มา
แต่ว่ามันมีริ้วตันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เอาเบิ่งมาเนี่ย อ่ามีริวตันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เพราะว่าเอาอัน สาวขึ้นเนี่ย
อ่า
เพราะไม่ค่อยเอาสาวมาขึ้นอยู่นี่
อ๋อใส่แถวนี่ใส่เลาะๆนี่ก็ได้นี่นี่
มันโหมันทึบออกมาข้างนอกน้อยมันทึบมันไม่ค่อยเข้า
ครับได้ยินเสียงริวตันอยู่นี่อาจารย์ เสียงน้อยๆครับ ไปเจ้าหลอดเฮา เอารถมา มาลุ้นกันอาจารย์มันสิหมานบ่ครับ มีหม่องใส่บ่แถวนี้ ใจเย็นหลอดใจเย็น อ๋อเรียบร้อยเลย ไล่บ่ต้องห่วงครับปลานี่ครับผม ฮะ โอ้โห เสียงเสียงน้อยๆตัวนี้ อาจารย์โอ้ ยอดอาจารย์แล้วเบิ่งไล่ดู ครับ เออ มีทีเด็ดบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีทีเด็ดยังเนี่ย โอ้ มาออกมาเบิ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ผู้จัดนะครับนกปลาตัวนี้ โอ้สอดครับ โอ้อย่างสวยเลยวะ ข้ามแดงเลยวะ โอ้เบิ่งแข้งนะ แข้งแตก มันเช็คตะเกียบก่อน อ๋อจอดกันเลย เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดหางสิบเอ็ดเส้น อ่าเขาเบิ่ง ไล่คักขนาด เบิ่งไล่ไหม กระหม่อมเกี่ยวนะ นี่ทีเด็ดบ่ สุดยอดนะครับอาจารย์ตัวนี้ ในนกเมื่อเลี้ยงแล้ว จัดๆเลยครับ โอ้เจ้าหลอด กระหม่อมแก้วครับ ทีเด็ดแล้วนี่นี่ ครับ อยู่มองนี้เลยครับ สุดยอดครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อยครับ